สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะหาจำนวนรูปสามเหลี่ยมนะ ที่อยู่ภายในรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่อันนี้ มีจุดยอดที่เดียวกัน แต่ด้านฐานมีหลายด้านนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือ n ด้านนั่นนะ จะมีรูปสามเหลี่ยม ทั้งหมดกี่รูป นะในคลิปนี้แนะนำการ หาจำนวนรูปสามเหลี่ยมสองวิธี ฐานมีหนึ่งด้านก็มีรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปเท่านั้น ฐานมีสองด้านเกิดรูปสามเหลี่ยมสามรูปสีฟ้า สีเหลืองแล้วก็สีเขียว ฐานมีสามด้าน เกิดรูปสามเหลี่ยมโดยการแจงนับหกรูปนะ ใช้ฐานสามด้านหนึ่งรูป นะใช้ฐานสองด้านมีสองรูป ใช้ฐานหนึ่งด้านมีสามรูปรวมกันทั้งหมดหกรูป นะฐานมีสี่ด้านแจงนับแล้ว ฐานใช้สี่ด้านมีหนึ่งรูป ฐานใช้สามด้านมีสองรูป ฐานใช้สองด้านมีสามรูป ถ้าฐานใช้หนึ่งด้านก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยมสี่รูป แจงนับแล้วบวกกันมีสิบรูป นะในรูปใหญ่เนี่ยนะ มีรูปสามเหลี่ยมเล็กซ่อนอยู่สิบรูป การนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมแบบที่หนึ่งนะ โดยการแจงกรณีนะ เริ่มที่ เอ หนึ่ง จุดนี้นะ พอเรายึดตำแหน่ง O เอ หนึ่ง เราก็จะเลือก เอ สอง หรือ เอ สาม หรือ เอ เอ็น หรือ เอ เอ็น บวกหนึ่ง ก็เกิดรูปสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด n รูป ถัดไป เอ สอง กับ O นี่ยึดตามแนวนี้แล้วนะ จุดนี้รูปที่หนึ่งเลื่อนมาจุดนี้รูปที่สองเลื่อนมาจุดนี้ก็ได้ทั้งหมด n ลบหนึ่งรูป ถ้ามาเริ่มต้นที่ เอ สาม แจงนับแล้วก็จะได้รูปสามเหลี่ยมทั้งหมด n ลบสองรูปนะ จนกระทั่งนะเหลือ ตำแหน่งสุดท้ายถ้ายึดที่ O A N ก็เกิดรูปสามเหลี่ยมได้หนึ่งรูป จับบวกกันนะ ผลบวกมีสูตรเป็น n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสองนะ ข้อพิสูจน์นะ s เท่ากับหนึ่งบวกสองบวกสามถึง n สลับหน้าหลังนะ ด้านซ้ายบวกกันได้ สอง s ด้านขวาบวกกันหนึ่งกับ n ก็ n บวกหนึ่ง สองกับ n ลบหนึ่งก็ได้ n บวกหนึ่ง จนกระทั่งคู่สุดท้าย n กับหนึ่งก็ได้ n บวกหนึ่ง มีทั้งหมด n ตัวก็จับมาคูณย้ายสองมาหาร นะอันนี้เป็นการนับแบบที่หนึ่งนะแจงนับแล้วหาผลบวกรวม การนับแบบที่สองนะนับแบบ จับคู่ one to one ระหว่างรูปสามเหลี่ยมกับลำดับของตัวเลข ก็ยกตัวอย่างกรณีเนี่ย ฐานมีหกด้าน ฐานมีเจ็ดจุดนะระมัดระวังให้ดีนะ n จำนวนด้าน n บวกหนึ่งคือจำนวนจุด สามเหลี่ยมนะ จากจุดยอดมาที่นี่หนึ่ง สองสามเหลี่ยมสีม่วงนะจับคู่ one to one กับลำดับหนึ่ง สอง สามเหลี่ยมสีเขียวนะ จุดยอดมาที่สอง สี่จับคู่กับลำดับสอง สี่อันนี้เป็นการจับคู่แบบ one to one นะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะแจงนับ สามเหลี่ยมจริงๆ เราก็มานับคู่ลำดับพอนะเพราะฉะนั้นจำนวนสามเหลี่ยมนะจะเท่ากับจำนวนคู่ลำดับ เอ บี โดยที่ A น้อยกว่า B เนี่ยแล้วก็ เอ บี มีค่าในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด ก็คือการเลือก สิ่งของสองสิ่งแตกต่างกันจากตัวเลขเจ็ดตัวทำได้เจ็ดเลือกสอง คำนวณแล้วเจ็ด factorial หารด้วยสอง factorial หารด้วยห้า factorial ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด กรณีทั่วไปนะ มี n ด้าน หนึ่ง สอง สาม ถึง n ก็จะมี n บวกหนึ่งจุด นะ จำนวนสามเหลี่ยมกับจำนวนคู่ลำดับจะเท่ากันนะเพราะว่ามีการจับคู่ one to one ระหว่างรูปสามเหลี่ยมจริงกับคู่ลำดับ ตัวอย่างเช่น O เอ หนึ่ง เอ สาม ก็สอดคล้องกับลำดับหนึ่ง สาม เพราะฉะนั้นจำนวนรูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นภายในรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่จะเท่ากับ จำนวนคู่ลำดับ เอ หนึ่ง เอ สอง โดยที่ เอ หนึ่ง น้อยกว่า เอ สอง และ เอ หนึ่ง เอ สอง อยู่ในช่วง หนึ่ง ถึง n บวกหนึ่ง ก็ตรงกับมีสิ่งของ n บวกหนึ่ง สิ่งต่างกัน เลือกคราวละสอง นะ n บวกหนึ่ง ซี สอง คำนวณแล้ว ได้เป็น n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง ก็ตรงกับที่เราแจงนับเมื่อตะกี้นี้ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกถึง n เพราะฉะนั้นการนับจำนวนรูปสามเหลี่ยมนะจุดยอดที่เดียวกัน นะฐานนะระมัดระวังให้ดีนะ มี n ด้านมี n บวกหนึ่งจุด จำนวนรูปสามเหลี่ยมจะเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง พบกับสาระน่ารู้ ในแนวนี้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ